สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องของการแพ้แลคโตสกับการแพ้นมวัวในขณะเดียวกันจะมาทำความรู้จักกับสถาบันนิติวัฒน์ที่จะให้ความรู้เรื่องของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ่มลุยเองมาตามดูชีวิตของชายหนุ่มในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอว่าครอบครัวนี้น่าสงสารเป็นอย่างมากผู้เป็นพ่อถูกไล่ออกจากงานสืบเนื่องจากดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและเลี้ยงดูลูกวัยไม่กี่เดือนเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีทราบแล้วชีวิตของครอบครัวนี้จะก้าวต่อไปอย่างไรพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลุง สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะความเสี่ยงต่อโรคต่างๆของแต่ละช่วงวัยนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะนำข้อมูลมาเสนอค่ะว่าในแต่ละช่วงวัยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอะไรบ้าง แล้วในขณะเดียวกันจะมาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง เรื่องของการแพ้แลคโตสที่มีหลายคนเข้าใจว่าแพ้แลคโตสก็คือการแพ้นมวัว ลองไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ สุขภาพที่แข็งแรงถือเป็นสุดยอดปรารถนาของทุกคนค่ะ และคงจะดียิ่งขึ้นถ้าเกิดทุกคนในครอบครัวจะมีสุขภาพแข็งแรงกันทั้งบ้าน ซึ่งการจะทำให้ทุกคนมีสุขภาพดี ก็ถือเป็นเรื่องที่สร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หมั่นออกกำลังกาย รวมถึงการใส่ใจดูแลตัวเองด้วยการสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ที่อาจจะเป็นอาการของโรคที่มักจะเกิดขึ้นกับคนในแต่ละช่วงวัยดังนี้ เด็กอายุแรกเกิดถึง 1 ปีวัยนี้ถือเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นควรต้องใส่ใจเรื่องโภชนาการเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันการเกิดโรคขาดสารอาหาร ที่อาจจะก่อให้เกิดภาวะการเจริญเติบโตบกพร่อง คุณพ่อคุณแม่ควรจะควบคุมอาหารให้เหมาะสม ออกกำลังกายเป็นประจำ รับวัคซีนให้ครบถ้วน ส่วนวัยรุ่นอายุ 10-22 ปีถือเป็นวัยที่ระดับฮอร์โมนในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญทั้งเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ เนื่องจากวัยนี้เขาจะเริ่มมีปัญหาสุขภาพกายที่จะส่งผลต่อความมั่นใจ เช่น ปัญหาสิว กลิ่นตัว ผู้ปกครองควรอธิบายให้เด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลก พร้อมกับบอกถึงวิธีการดูแลความสะอาดที่ถูกต้องและอีกหนึ่งโรคที่วัยรุ่นควรดูแลตัวเองให้ดี นั่นก็คือปัญหาโรคอ้วนที่จะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานได้ เด็กวัยนี้ควรทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ส่วนวัยทำงานถือเป็นวัยที่แทบจะไม่มีเวลาออกกำลังกาย จึงส่งผลทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆได้ง่าย ทั้งโรคเบาหวานที่เกิดจากการกินอาหารที่เน้นคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป หรือการดื่มชานมไข่มุกและน้ำหวานทุกวันระหว่างนั่งทำงาน นี่ก็ถือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดที่มีสาเหตุจากการดื่มสุราหลังเลิกงาน และการไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเพียงพอ โรคออฟฟิศซินโดรมที่เกิดจากการนั่งทำงานด้วยท่าที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานานเกือบทั้งวัน โรคไมเกรนที่เกิดจากความเครียดและความกดดันในการทำงาน โรคกระเพาะอาหารอักเสบที่อาจจะเกิดได้จากความเครียดสะสมจากการทำงาน การทานอาหารไม่ตรงเวลา และการเลือกทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปเป็นประจำทุกวัน ก็ทำให้มีอาการกระเพาะอาหารอักเสบได้ค่ะอาการกรดไหลย้อนที่เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานที่ไม่เหมาะสม เช่น ทานอาหารไม่เป็นเวลา ทานอาหารมื้อดึก ชอบทานอาหารรสจัด รสเปรี้ยว และการสูบบุหรี่ก็ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากจะโดนโรคร้ายถามหา คนวัยทำงานก็ต้องดูแลสุขภาพ โดยหันมาออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอค่ะ วัยผู้สูงอายุหรือวัยเกษียณ เป็นวัยที่ต้องการการดูแลและใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับบ้านไหนมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านก็ควรต้องพาไปออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินในน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกที่เริ่มขาดแคลเซียมแตกหัก เลือกทานเมนูสุขภาพที่ทานง่าย เนื่องจากฟันที่ไม่แข็งแรง โดยผู้สูงอายุบางคนอาจจะมีโรคหัวใจและหลอดเลือดเสื่อม โดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆที่ส่งเลือดไปเลี้ยงไต สมองและหัวใจ ก็ให้สังเกตจากอาการ ถ้าเกิดผู้สูงอายุมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ควรต้องรีบพาไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยต่อไปค่ะ เราเชื่อกันว่าหลายคนก็ยังคงมีความเข้าใจผิดว่าการแพ้แลคโตสคือการแพ้นมวัว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไปด้วยกันนะคะ แพ้แลคโตสเป็นชื่อที่หลายคนใช้เรียกภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่อง ซึ่งก็เป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสในผลิตภัณฑ์นมได้ค่ะ เลยอาจทำให้มีอาการท้องอืดปวดท้องและท้องเสีย หลังจากที่รับประทานนมหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม คาดการณ์กันว่าคนที่แพ้แลคโตสนั้นมีมาก70% ถึง75%ของจำนวนประชากรโลกเลยนะคะ แถมยังพบบ่อยในชาวเอเชีย อเมริกาใต้ และแอฟริกันค่ะ ผู้ที่แพ้แลคโตสนั้นมักจะไม่เกิดอาการรุนแรง แต่อาจทำให้รู้สึกไม่สบายท้อง หลังจากที่รับประทานผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ถ้าเกิดสังเกตอาการของตัวเอง และหลีกเลี่ยงการรับประทานผลิตภัณฑ์นมที่มีส่วนประกอบของแลคโตส จะช่วยป้องกันการเกิดอาการท้องอืดและปวดท้องได้ส่วนการแพ้นมวัวเกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่มีต่อโปรตีนที่พบในนมวัว จึงอาจทำให้เกิดอาการแพ้ เช่นผื่นแดง คัน ใบหน้าบวม ปวดท้อง อาเจียน คัดจมูก หายใจมีเสียงคลืดคลาดหลังจากที่รับประทานนม และอาจทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้ การแพ้แลคโตสเกิดจากอะไร วันนี้เรามีคำอธิบายค่ะ ร่างกายของคนเราจะมีเอนไซม์แลคเทสที่ผลิตในลำไส้เล็ก ทำหน้าที่ย่อยน้ำตาลแลคโตส ซึ่งพบมากในผลิตภัณฑ์นมให้มีขนาดเล็กลง และดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานในร่างกาย แต่ว่าร่างกายของผู้ที่แพ้แลคโตสนั้นจะไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสได้หมดนะคะ เพราะลำไส้เล็กผลิตเอนไซม์แลคเทสไม่เพียงพอ เมื่อแลคโตสที่ไม่ถูกย่อยไปทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ จะทำให้เกิดแก๊ส และทำให้เกิดอาการท้องอืดปวดท้องตามมานั่นเองภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่องก็มีสาเหตุที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ 1. ร่างกายผลิตเอนไซม์แลคเทสน้อยลงเอง เป็นประเภทที่พบได้บ่อยที่สุด มักจะมีสาเหตุจากความผิดปกติทางพันธุกรรม ซึ่งทำให้ร่างกายผลิตเอนไซม์แลคเทสน้อยลงเมื่อมีอายุมากขึ้น จึงส่งผลให้เกิดอาการแพ้แลคโตสเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นและผู้ใหญ่ 2. ผลจากอาการเจ็บป่วยต่างๆ เช่นโรคกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กอักเสบ ลำไส้อักเสบ รวมทั้งการรักษาโรคด้วยยาปฏิชีวนะบางชนิดและเคมีบำบัด 3. ความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด โดยอาจเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมและการคลอดก่อนกำหนด ซึ่งทำให้ทารกที่เกิดมามีอาการแพ้แลคโตส แต่เป็นภาวะที่พบได้น้อยมาก ซึ่งโดยทั่วไปผู้ที่แพ้แลคโตสนั้นจะมีอาการท้องอืดจากแก๊ส ปวดท้องบริเวณสะดือหรือท้องน้อย ท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน บางรายก็อาจจะมีอาการท้องผูกร่วมด้วย มักจะมีอาการหลังจากที่รับประทานนมหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมวัวประมาณ 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ซึ่งความรุนแรงของอาการจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่รับประทานและความสามารถในการย่อยแลคโตสของแต่ละคนค่ะ ถึงแม้จะไม่มีวิธีการรักษาภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่องให้หายขาด แต่การสังเกตอาการและการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารนั้น อาจจะช่วยทำให้อาการดีขึ้นได้ โดยใช้วิธีการดังต่อไปนี้ หลีกเลี่ยงการรับประทานนมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม โดยอาจดื่มนมที่ปราศจากแลคโตส ซึ่งเป็นนมที่ผ่านกระบวนการเติมเอนไซม์แลคเทส เพื่อให้เอนไซม์นั้นช่วยย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสในนม จึงทำให้ไม่เกิดอาการแพ้แลคโตสค่ะ ดื่มนมที่ทำจากพืช เช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ และนมข้าวโอ๊ตแทนการดื่มนมวัว แล้วถ้าเกิดยังคงมีอาการผิดปกติ ควรต้องรีบปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานนมชนิดอื่นแทน ถ้าเกิดมีอาการไม่รุนแรง ผู้ที่แพ้แลคโตสนั้นสามารถที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมได้ โดยรับประทานผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมทีละน้อย และคอยสังเกตอาการ ซึ่งอาจจะรับประทานนมกับอาหารอื่น เช่นขนมปังกรอบและซีเรียล หรือลองรับประทานผลิตภัณฑ์จากนมที่มีปริมาณแลคโตสน้อย เช่นโยเกิร์ตหรือชีส รับประทานอาหารเสริมเอนไซม์แลคเทสสังเคราะห์ภายใต้คำแนะนำของแพทย์พิจารณาเลือกรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีสูง เช่น ปลาทะเล ไข่แดง ตับ เต้าหู้ และผักใบเขียว เพื่อทดแทนการขาดสารอาหารจากการงดดื่มนมปกติค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะแพ้น้ำตาลแลคโตสในนม แต่อย่าเพิ่งเลิกดื่มนมโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าในนมยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์อีกมากมายทีเดียว แล้วทุกวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีนมทางเลือกที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตสให้เราได้เลือกดื่มได้มากขึ้นด้วย เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถาบันนิติวัฒน์กระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง สักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงตามติดกับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปส.รุ่นที่ 13 นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะเดินทางไปศึกษาดูงานที่สถาบันนิติวัฒน์สำนักงานอัยการสูงสุด ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปส.รุ่นที่ 13 ศึกษาดูงานณสถาบันนิติวัฒน์สำนักงานอัยการสูงสุด โดยมีนายสิงห์ชัยธนินซ้อนอัยการสูงสุดกล่าวต้อนรับ และถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องนิติวัฒน์กับพันธกิจกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่ดีกว่าเดิมโดยหม่อมหลวงสุภกิจจรูญโรจน์เลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์และนางออนเรนูปิตุเตชะรองเลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์ หม่อมหลวงสุภกิจกล่าวว่าสถาบันนิติวัฒน์เป็นสถาบันที่ตั้งขึ้นโดยได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานนามซึ่งหมายความว่ากฎหมายที่ล้ำค่าดั่งเพชรเป็นเหมือนกับสถาบันกฎหมายทางอาญาและสืบสานพันธกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สถาบันนิติวัฒน์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ภารกิจสำคัญคือดูกระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง และไม่ผูกติดกับสำนักงานอัยการ มีพันธกิจเสริมสร้างความรู้อย่างเป็นระบบด้วยการศึกษางานวิจัย เผยแพร่ความรู้ที่มีอยู่แล้วตามมาตรฐานสากล ประสานและร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างการรับรู้ต่อประชาชนเพื่อขับเคลื่อนในวงกว้าง เป็นการทำงานที่อาศัยพันธมิตรแนวร่วม นางออนเรนูปิตุเตชะรองเลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์กล่าวว่า 23 ปีในชีวิตราชการ 19 ปีอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมด จากนั้นได้รับการทาบทามให้มารับหน้าที่ในตำแหน่งรองเลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์เพื่อทำงานในภาคปฏิบัติ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาคืองานสำนวนถวายฎีกา มีประชาชนจำนวนมากที่ถวายฎีกามายังสำนักงานอัยการสูงสุด และประสานงานกับสำนักงานองคมนตรี รวมทั้งช่วยเหลือด้านการถวายฎีกา ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ เช่นการช่วยเหลือพระมหาเกษมสันต์อภิวัฒน์พลกุล ณ วัดเขาจอมแห โดยได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ประสานความร่วมมือการช่วยเหลือ และติดตามผล งานสนับสนุนโครงการในพระดำริ ได้แก่การประสาน4หน่วยงานในจังหวัดระยอง เพื่อร่วมมือการแก้ไขฟื้นฟูบำบัดเด็กและเยาวชน ท่านสอนว่าต้องให้เด็กรู้จักการทำงาน รู้จักคิด รู้จักถามเพื่อให้เกิดทักษะ กิจกรรมให้องค์ความรู้กับเด็กและเยาวชนชาย และส่งร่วมกิจกรรมกับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในสถานคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งเป็นเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด อยู่ในการดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่มีพฤติกรรมที่แก้ไขไม่ได้ จึงถูกส่งตัวมา แต่พระองค์ท่านกล่าวว่าต้องแก้ไขได้ การทำงานของสถาบันนิติวัฒน์ยังมี 3 เรื่อง คือกระบวนการยุติธรรมชั้นก่อนฟ้อง การปฏิบัติต่อกลุ่มเปราะบางผู้หญิงและเด็ก กระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยรวม และมีภารกิจขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 2 ฉบับ จนผ่านองค์การสหประชาชาติ และเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนของงานสถาบัน การดำเนินงานกระบวนการยุติธรรมในชั้นก่อนฟ้อง เช่นผลักดันร่างกฎหมายมาตรการชะลอการฟ้อง การจัดการประชุมคู่ขนาน UN Crime Congress ว่าด้วยมาตรการชะลอการฟ้อง ขยายความรู้เพื่อความเข้าใจต่อมาตรการชะลอการฟ้อง โครงการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาแนวทางการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาของสำนักงานอัยการ โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง จัดการประชุมอัยการทั่วประเทศ มิติใหม่อัยการแผ่นดิน มีการรับฟังเสียงสะท้อนจากสื่อมวลชน แล้วนำมาออกแบบโจทย์วิจัย ผลิตและเผยแพร่เอกสารมาตรฐานสากลในการปฏิบัติหน้าที่ของอัยการ จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่อง2ทศวรรษกระบวนทัศน์ใหม่ในกระบวนการยุติธรรมเก่าไปหรือไม่ใหม่มาหรือยังโดยหม่อมหลวงสุภกิจกล่าวว่าปัจจุบันระบบกระบวนการยุติธรรมนั้นแต่ละหน่วยจะมีอาณาจักรของตนเองเมื่อมีการกระทำความผิดหรือดำเนินคดีเกิดขึ้นแต่ละหน่วยจะพยายามบังคับใช้กฎหมายและออกแบบกฎหมายให้ตัวเองมีอำนาจอยู่ตลอดเวลาทุกหน่วยงานทุกกระบวนการควรจะร่วมมือกันค้นหาความจริงโดยเฉพาะอัยการควรพิจารณาคดีต่างๆด้วยการค้นหาข้อเท็จจริงมากกว่าการพิจารณาตามสำนวนที่ตำรวจส่งมาแต่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคดีต้องมองสมดุลเรื่องสิทธิของประชาชน นอกจากนี้สถาบันนิติวัฒน์ยังมีแนวคิดผลักดันให้นำเอา Digital Work Process มาใช้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศเพื่อนำการบันทึกข้อมูลมาใช้ร่วมกันกับสำนักงานอัยการทั่วประเทศเพื่อให้การทำงานได้มาตรฐานดียิ่งขึ้น จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าสถาบันนิติวัฒน์นั้นจะทำหน้าที่ในการผลักดันกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่มีพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยจะนำเอาระบบดิจิทัลมาใช้ในการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะช่วยทำให้การทำงานนั้นมีมาตรฐานที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะครม.เห็นชอบปรับเงื่อนไขโครงการบ้านล้านหลังเฟส 2 ปรับวงเงินกู้เป็น 1,500,000 บาทเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ธอส.ปรับปรุงการกำหนดราคาซื้อขายค่าก่อสร้างและปรับวงเงินกู้โครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 สูงสุดต่อรายต่อหลักประกันเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่เกิน 1,200,000 บาทเป็นไม่เกิน 1,500,000 บาทเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นและสอดคล้องกับความสามารถในการผ่อนชำระเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ธอส.จะทำโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 เพื่อช่วยประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นด้วยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยคงที่ 4 ปีแรกเท่ากับร้อยละ 1.99 ต่อปีผ่อนชำระได้นานสูงสุด 40 ปีเงินงวดคงที่ 84 งวดแรกให้กู้เพื่อซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสองรวมถึงบ้านมือสองของธอส.เพื่อปลูกสร้างหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมและยังยกเว้นค่าธรรมเนียมให้กับผู้กู้ 2 ประเภท 1. ค่าประเมินราคาหลักประกันและ 2. ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถรับรหัสเข้าร่วมโครงการทางโมบายแอปพลิเคชัน GHB All ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หรือก่อนเต็มกรอบวงเงินของโครงการ เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หลักสูตรที่จะมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพผู้บริหารในยุคดิจิทัล เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ เสริมสร้างทักษะการดูแลฟื้นฟูสุขภาพที่จำเป็น เพื่อป้องกันก่อนเจ็บรักษาก่อนป่วยเนื่องจากความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้เข้ารับการศึกษาสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมทั้งประยุกต์ใช้ในการกำหนดนโยบายการเสริมสร้างสุขภาพในองค์กร ประสานพลังเครือข่าย ทั้งในและนอกระบบสาธารณสุขให้มีความเข้มแข็ง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0830153333 หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ